สวัสดีครับพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ แฟนคลับ Fc สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ Fc อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งสู่คู่สู่คน เป็นจังไดนะครับพี่น้องปล่อยเพลงมาเกือบสิสองชั่วโมงตามที่ผมอัดคลิปมาแล้วนี่ เวลาที่ผมอัดคลิปเนาะบันทึกคลิปแสนเจ็ดหมื่นกว่าแล้วพี่น้องสำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เขามาติดตาม เพลงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งที่ได้มาปล่อยออกวังสามโมงเช้าเก้านาฬิกาเนาะครับพี่น้องป้องปายสิเข้าสองชั่วโมงหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าๆแล้วพี่น้องป้องปาย มาซอยกันส้มมาซอยกันเสียมาซอยกันแซ่เพื่อให้ติดหนึ่งมาแรงตามความมุ่งมา่ปรารถนาของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนับว่าเป็นเพลงที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งอกตั้งใจในการฮ้องพ่อโจเป็นผู้ควบคุมการฮ้องเนาะพี่น้องเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ควบคุมจัดให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งด้วยความตั้งอกตั้งใจอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งที่ขอพ่อโจอยากสิร้องเพลงอยากสิไอ้คัฟเวอร์หรือว่าเป็นเวอร์ชั่นของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเองก็ว่าได้นับว่าเป็นผลงานเพลงที่ฮ้องออกมาแล้วมันกินอกกินใจทางด้านฝรั่งหรือหรือเอิ้นกันว่าต่างชาติเพิ่นก็เฝ้ารอคอยคือกันเด้บ่แม่นแต่ประเทศไทยเฮาเด้พี่น้องฝรั่งต่างชาติต่างประเทศเพิ่นก็รอคอยผลงานเพลงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งคือกันเพิ่นก็สิได้นำไปรีแอคชั่นตอนนี้ก็ขึ้นมาตามที่เห็นได้พี่น้อง เป็นฝรั่งทางโซน เอ่อ แอฟริกาหรือจั่งใด เป็นคู่แฝดนะพี่น้อง ที่เคยเอาเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยน่ะไปรีแอคชั่น เป็นบุคคลแรกๆก็ว่าได้ ที่ได้เอาเพลงอีหล่าน้อยเนี่ยไปรีแอคชั่น เฮ็ดให้เป็นที่ฮู้จักขจรขจายไปอีกหลากหลายประเทศ ไปทางโซนยุโรป ไปทางโซนอเมริกา หรือว่าทางเอเชียเฮาก็มี ทางญี่ปอกญี่ปุ่น หมู่นั้น ล้วนแล้วแต่รอคอยบทเพลงของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง นับว่าเป็นนิมิตหมายอันดี เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ผลงานชิ้นสุดท้ายก่อนสิ้นปี ปีหน้าก็สิมีผลงานให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ฟังกันใหม่ สำหรับปีนี้เป็นเพลงสุดท้ายของปี ที่บอสโจยมนินทร์ อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ตั้งอกตั้งใจ ที่สิสร้างผลงาน ว่ากันว่าคุณภาพของค่ายเพลงเล็กๆ ค่ายเพลงไม่ได้ใหญ่ แต่หัวใจใหญ่กว่าตับ คิดครีเอทงานออกมา ถ่ายทำ เอ็ม วี บ่จักมื้อ เป็นค่ายเพลงเล็กๆ แต่ทำงานรวดเร็ว ทันใจ แล้วมีคุณภาพ โดยเฉพาะน้ำเสียงอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ฮ้องเพลงนี้ออกมา มีลูกพิเศษ ว่ากันว่าหยอดคำอ้อน ย้อนคำหวาน ให้มันผสมกลมกลืนปนไปกับความเศร้า หลังจากที่เฮาได้ฟังอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องมาหลายๆบทเพลง อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งร้องเพลงเร็วก็ถูกอกถูกใจ ร้องเพลงช้า ฮ้องเพลงช้ากะเศร้าลึกบาดหัวใจ เป็นผู้ที่ถ่ายทอดบทเพลงได้เป็นอย่างดี นับว่าเป็นศิลปินที่มีคุณภาพคับแก้ว ผู้ใดได้เข้าไปเบิ่ง ผู้ใดได้เข้าไปฟัง ล้วนแล้วแต่บอกว่าดีเยี่ยมกับผลงานอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ด้วยเสียงที่แตกเนื้อสาวอย่างเต็มตัว บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ ตัวตนของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถ เป็นผู้ที่มีวิวัฒนาการในด้านการฮ้องเพลง เป็นผู้ที่มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ มีตัวตนเป็นของตัวเอง มีลูกสู้ มีลูกชนอยู่ในโต เสียงหวานปนเศร้าบาดลึกกินใจ อี พี นี้ฝากต้อนมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชม ช่อง YouTube หนุ่มศรีสะเกษพลังบวกไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม พ้อกัน อี พี หน้า บันทึกคลิปแล้ว ผมกะสิได้ไปชมไปเชียร์ไปแชร์ เป็นกำลังแฮงใจให้กับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพื่อเป็นของขวัญในวันสิ้นปี หรือก่อนสิ้นปี เป็นผลงานชิ้นโบแดง เป็นผลงานชิ้นสุดท้ายกะว่าได้ในปีนี้ ของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด อี พี นี้พ้อกันไว้แต่เพียงส่ำนี้ พ้อกัน อี พี หน้าครับผม สบายดีครับ